สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับ เจอกันแบบนี้นะฮะ วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ เวลาหัวค่ำนะครับ ก็คุยกันสบายๆฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน เรื่องของเทคโนโลยี คริปโต NFT เรื่องอื่นๆ มากมายนะ ในสายการเงินนี่แหละนะครับ เจอกันได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ ใน YouTube เนี่ยคุณก็สามารถดูจากช่อง zacknowbody ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะเข้ากลุ่มใน Facebook นะฮะ สามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์นะฮะเข้าไปร่วมกลุ่ม About นะฮะ ในกลุ่มก็จะได้เรียนรู้ จากสิ่งที่ผมแชร์ไปนะจากคลิปต่างๆ และรวมทั้งมีการสอนเรื่องของการ ทำ day trade นะฮะในตลาดคริปโตนะฮะโดยใช้ Robot Trade นะฮะเป็น robot trade ที่เทรดในกระดาน spot นะครับความเสี่ยงต่ำไม่มีพอร์ตแตก แต่ว่ามีติดดอยแน่นอนนะครับ เรียนฟรีนะฮะไม่เสียอะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ robot คุณก็เช่าเองนะใช้ ยู เอส ดี ที นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ลองเข้าไปดูก็แล้วกันศึกษาการใช้บริหารความเสี่ยงของคุณให้ดีก็แล้วกันนะครับผมย้ำเลยนะฮะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องของ Forex นะครับแล้วก็อยากจะเรียนรู้การเทรดนะตั้งแต่พื้นฐานจนถึง Advanced นะครับรวมถึงการ ใช้เครื่องมือในการช่วยเทรดครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Signal ต่างๆนะฮะหรือว่า อี เอ ที่โอ้โหรวบรวม indicator มากมายมาใช้ได้แบบว่าง่ายสะดวกนะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเนี่ยก็เข้าไปได้นะที่กลุ่ม V Army นะฮะซึ่งลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะฮะย้ำนะ V Army เข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับผมก็จะมีข้อมูลใส่ไว้ให้แล้วก็มีลิงก์นะฮะเข้าร่วมกลุ่มนะครับทั้งใน ไลน์ Open Chat ใน ไลน์ Group นะครับแล้วก็มี เรียนฟรีใน Zoom ด้วยนะครับเรียนย้อนหลังได้ด้วยทาง YouTube โอ้โหครบครันเอาง่ายครบครันนะครับมีเครื่องมือติดอาวุธให้คุณสามารถเทรดได้ ความเสี่ยงต่ำต่ำลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็โอกาสที่จะได้กำไรมันก็มากขึ้นโอกาสพอร์ตแตกมันก็น้อยลงนะนี่คือสิ่งที่เราช่วยได้แต่บอกเลยครับว่าคุณต้องเตรียมใจรับความเสี่ยงไว้ด้วยไม่ใช่แบบหวังแต่จะได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังไงก็เข้าไปก็แล้วกันนะผมให้ทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe ก็กดได้เลยนะครับติดตามกันก็แล้วกันนะครับหรือว่าอยากจะจอยเป็น member ก็กดปุ่มจอยใต้คลิปได้เลยนะมาวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะโหขายของมานานสองนาทีกว่าหรือเปล่า <laughs> อ่ะเรื่องเรื่องนี้นะฮะเรื่องของการทำ เอ็ม เอ็ม ฮะ เอ็ม เอ็ม คือ MoneyManagement อืมทำ เอ็ม เอ็ม ก่อนทำใจทำไมต้องบอกเรื่องนี้ คือด้วยความที่ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาฮะผมอยู่ในตลาดการเงินการลงทุนเนี่ยนะทั้งสายคริปโตสาย Forex นะฮะสาย ต้องบอกไงอ่ะสายแพลตฟอร์มการลงทุนอะไรพวกนี้มาเยอะ สิ่งที่ผมเจออย่างแรกเลยคือทุกคนมาพร้อมความคาดหวังคาดหวังที่จะชนะอย่างเดียว แล้วก็ใช้เงินร้อน นะครับมาลงทุนเอาความอยากได้ความโลภนำอย่างเดียวโดยโดยขาดเรื่องของ การเรียนรู้ที่มากพอความเข้าใจที่มากพอ ต้องบอกงี้เลยครับว่า ไม่มีอะไรที่ง่ายที่สุด นะครับโดยเฉพาะในตลาดการลงทุนในด้านในเรื่องการเงิน ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมด ทุกคนควรทำใจไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งครึ่งว่ามีโอกาสแพ้และชนะพอๆกัน แต่ถ้าเราเรียนรู้มากพอในระดับหนึ่งเรา เอ่อทำ เอ็ม เอ็ม มากพอนะฮะ manage เงินเต็มเผื่อเอาไว้รู้ limit ตัวเองไม่เสี่ยงจนเกินไป เราก็มีโอกาสที่จะอยู่ได้ยาวขึ้นในตลาดนี้ นะครับตลาดการลงทุนเนี่ยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรออกไป นะครับแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรอย่างที่เราควรจะทำมันก็มีโอกาสที่คุณจะตายจากตลาดได้เร็วเช่นกันหรืออาจจะตายจริงๆเลยก็ได้ เพราะอะไรเงินหมดไม่เหลือเครียดอะไรแบบนี้ คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะฮะคำสอนของลุงโฉลกนะฮะอาจารย์โฉลกเนี่ยนะครับก็คือว่าอย่ารีบตายอย่ารีบออกจากตลาดไปอยู่ให้ได้ยาวที่สุดผมว่ามันมันจริงมันจริงนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยเรามาลงทุนแล้วก็หวังรวยนี่หว่าเราต้องรีบรวยสิเออไม่ใช่แบบมีอยู่นานๆแล้วก็ได้แบบเหมือนเล็มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่เห็นรวยสักที บางครั้งการที่เราได้เรื่อยๆอยู่ไปได้เรื่อยๆเหมือนมีรายได้ประจำไปเรื่อยๆมันก็อาจจะดีกว่า เปรี้ยงเดียวแล้วตายนึกออกปะ แน่นอนถ้าเปรี้ยงเดียวแล้วรวยเลย มันก็อาจจะดีเหมือนกันครับแต่ใครจะรู้ถ้าประสบการณ์เราน้อยเกินไป มันอาจจะมีกับดักบางอย่างซ่อนเอาไว้หลังความสำเร็จชั่วคราวนั้นก็ได้แล้วผมเห็นมาหลายคนฮะที่สำเร็จเปรี้ยงเร็วมากๆแล้วก็ร่วงเร็วมากๆครับผมก็มีประสบการณ์นั้นมาเช่นกัน เรื่องบางเรื่องมันสอนกันไม่ได้นะครับมันต้องเจอด้วยตัวเองเจ็บเองแล้วถึงจะเข้าใจ ผมเคยมองว่าทำไม ผู้ผู้ใหญ่หลายคนนะที่แบบผ่านอะไรมาก่อนเราเนี่ยนะครับในอดีตนะ ทำไมเขาถึงแบบ ดูนิ่งจังกับเรื่องบางเรื่องทำไมเขาถึงไม่ไม่รีบที่จะสำเร็จทำไมเขาถึงแบบปล่อยวางได้ในหลายๆอย่างเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจเราเป็นวัยรุ่นที่เราต้องรีบอยากสำเร็จใจร้อนรีบแต่พอถึงจุดนึงเราเราเจออะไรมาเยอะๆ แน่นอนฮะเป้าหมายเราไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนเรายังคงมี มีความมุ่งมั่นมี passion มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เราต้องการที่จะ บรรลุมันให้ทำให้มันสำเร็จ แต่ ด้วยประสบการณ์ที่มันสอนเราด้วยหลายๆอย่างมันทำให้เรารู้ครับว่าการที่เรา รู้จักรอจังหวะเวลา ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างเหมาะสม balance ทุกอย่างให้ดี มันก็สำเร็จได้เช่นกันและเผลอๆมันจะมันจะปลอดภัยแล้วก็มั่นคงยั่งยืนกว่ารีบร้อนจนเกินไป คือพอเราใจเย็นลง มันทำให้เราเนี่ยมองได้รอบตัวมากขึ้น เราประมาทน้อยลง เรา ลดอีโก้ลงนะครับ มันทำให้เราเนี่ยระแวดระวังมากขึ้น มองคำเตือนของหลายๆคนแล้วเอามาเอาเก็บมาวิเคราะห์มาใช้ได้ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่ว่าเชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุยอย่างเดียวโดยที่ไม่สนอะไร ที่สำคัญฮะ สมัยก่อนเราผมผมผมอาจจะอาจจะเป็นคนที่แบบสนใจความสุขที่ที่เป้าหมายที่ปลายทางว่าต้องเป็นอย่างนี้สิเราจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่วันนี้ พอเราผ่านอะไรมาเยอะๆนะฮะ เจอวิกฤตมาหลายๆครั้ง ผมมองเลยครับว่าความสุขมันต้องอยู่ในทุกๆวัน ทุกวินาทีที่เราดำเนินชีวิตไป ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางอย่างเดียว มันอยู่ตลอดเส้นทางจนถึงปลายทาง โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าปลายทางคือตรงไหนด้วยซ้ำ ฉะนั้นเราจงใช้ชีวิตให้มี ความพอดีและมีความสุขไปตลอด นั่นน่ะเรียกว่าคุ้มแล้วก็สำเร็จแล้ว จริงๆนะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วฮะ อย่าละเลยอะไรเลยรอบตัว คนที่เรารักสิ่งที่เราต้องการจะทำชีวิตของเรานะใช้ชีวิตนะครับ พอเรามาอยู่ในสายการลงทุนแบบเนี้ย ผมเลยเป็นคนที่ไม่ได้มาติดกราฟ ไม่ได้มานั่งเคร่งเครียดอยู่กับหน้าจอ เราใช้ชีวิตครับ เราสนุกกับสิ่งที่เราอยากจะทำ ผมจึงเตือนหลายคนเสมอว่า การจะเข้ามาในตลาดการลงทุนเนี่ย คุณต้องนอกจากคุณจะเตรียมเรื่องบริหารความเสี่ยงด้านการเงิน ความเสี่ยงของคุณ เข้าใจเรื่องเอ่อข้อมูลต่างๆก่อนลงทุนแล้ว ก่อนทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นนะ ไม่เกี่ยวกับการลงทุนก็ได้นะครับ นอกจากเราต้องเตรียมพร้อมนั้นแล้วเนี่ยนะ เราต้องเตรียมใจเราด้วย แต่เตรียมใจเนี่ยเอาไว้ทีหลัง เตรียมอย่างอื่นก่อนให้พร้อม แล้วค่อยเตรียมใจเพื่อจะไปสู้กับมันนะครับ คือถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรอย่างที่เราต้องทำอย่างเช่น manage เงินต่างๆเนี่ย ผมผมเชื่อเลยว่า คุณได้ทำใจอย่างแน่นอน แต่เป็นการทำใจที่แบบเศร้าอ่ะนึกออกปะเงินไม่เหลือชีวิตรันทดพังทุกอย่างอะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนมันอาจจะเป็นมันมันอาจจะเป็นประสบการณ์สำหรับคุณละกันไปไว้สอนลูกหลานคุณไว้สอนเพื่อนคุณได้ว่าเนี่ยกูเคยเจ็บมาก่อน แต่ต้องบอกเลยครับว่า บางครั้งเราก็เรียนรู้ความรู้ความผิดพลาดจากคนอื่นได้ โดยที่เราไม่ต้องเจ็บเองไปทุกเรื่องก็ได้นะครับ จริงๆนะ มันประหยัดเวลา มันประหยัดทรัพยากร ประหยัดพลังงานชีวิตได้เยอะเหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเจ็บในเรื่องเดิมๆซ้ำๆกับหลายๆคนที่มาก่อนหน้าเรา เพราะเราเห็นตัวอย่างอยู่แล้ว เราจะไปทำแบบเขาทำไมนึกออกใช่ไหมฮะ ถ้ารู้ว่าเหยียบแก้วแล้ว มันจะมีแผลที่เท้า คุณไม่ต้องเหยียบก็ได้ หรือถ้าต้องเหยียบจริงใส่รองเท้าหนาๆแล้วค่อยเหยียบ เนี่ยเก็ตใช่ปะเออ ฉะนั้นการวางแผนการทำ MoneyManagement risk management นะครับ มีแพลนที่มันชัดเจนนะ มีเป้าหมายในการทำกำไรชัดเจนในการลงทุนต่างๆ รู้ว่าจะเอาอะไร รู้ว่าต้องการอะไรนะครับ คุมสติตัวเองให้อยู่ อย่าให้ความโลภครอบงำ อย่าให้ เงินมาเป็นนายเรา นะครับ เราที่ต้องเป็นนายของของเงินนะครับ เงินเนี่ยจริงๆมันเป็นมันควรจะเป็นทาสที่ดีของเรานะครับอย่าให้มันมาเป็นนายเราไม่งั้นคุณจะสูญเสียหลายๆอย่างในชีวิตไป แบบที่คุณคาดไม่ถึงจริงๆนะ ก็ คลิปนี้คงอยากจะเตือนเรื่องนี้แหละนะครับคือมันมีเคสของคุณแทนไทยที่เป็นวาฬใช่ไหมครับวาฬของของของประเทศเราของไทยเรานะครับคุณแทนไทยเนี่ยเขาโชว์พอร์ตหลายครั้งแล้วนะพอร์ตเขาโอ้โหมูลค่าหลายร้อยล้านมากๆนะรวมถึงตอนนี้ที่ติดลบไปเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ยนะครับ นั่นคือตัวอย่างนะว่าเฮ้ย เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือเรายังมีอีกหลายคนที่เหนือกว่าเรามากมีคนหลายคนที่มีเงินมหาศาลมากเราดูตัวอย่างเขาว่าเขาบริหารเงินยังไงเขามีมุมมองแนวคิดยังไงนั่นแหละฮะคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาจึงรวย เขารวยได้เพราะเขามีแนวคิดแบบนั้น นี่เรื่องจริงนะ หลายคนที่ไม่สำเร็จ อะไรเลยมันเป็นบางทีมันก็ติดที่วิธีการคิดติดที่วิธีการตัดสินใจวิธีการใช้ชีวิตหรือวิธีการเอาเงินไปทำงาน ผมจึงแนะนำหลายคนเสมอว่าเราควรจะดูคนที่เขาเหนือเราไม่ใช่ไปมองคนที่เขา สำเร็จน้อยกว่าเราต่ำกว่าเราหรือคนที่เขาแบบล้มเหลวในชีวิตแล้วก็มาบอกว่าเออเนี่ยเราอ่ะยังดีกว่าคนเหล่านั้นนะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่เราเป็นเรา ดีกว่าคนนั้นเยอะเออเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องแบบมาเครียดใช่ไหมครับผมไม่เคยเป็นผมไม่ชอบแบบนั้นผมเวลาผมมองคนที่เขาสำเร็จน้อยกว่าเราหรือว่าเขาเขาล้มเหลวเขาต่ำกว่าเราเนี่ยนะครับในเรื่องของสถานะนู่นนั่นนี่นะครับผมมักจะรู้สึกแค่ว่า อืมเห็นใจ และอยากให้เขาดีขึ้น นะครับแต่เราอาจจะช่วยเขาไม่ได้ได้แต่หวังว่าเขาจะค้นพบ หนทางที่ช่วยเขาหรือหวังว่าสังคมจะมีหนทางบางอย่างที่จะทำให้คนเหล่านั้นลุกขึ้นมายืนได้ เพราะเราช่วยทุกคนไม่ได้จริงๆ แต่ผมผมจะผมจะไม่มองว่าเฮ้ยเราดีกว่าเขาแล้วเราพอแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นครับผมจะมองแค่ว่าโอเคเรามองเขาเพื่อให้เตือนสติว่าเราจะต้องไม่เป็นแบบเขานะ แต่ผมจะมองคนที่สูงกว่า แล้วมองว่าทำยังไงล่ะให้เราสามารถเป็นได้อย่างเขา หรือครึ่งหนึ่งเขาก็ยังดีหรือมากกว่าเขา ตีโจทย์แบบนี้ฮะแล้ว เอาเขาเป็นแบบอย่างแล้วก็ไปให้ถึงเหมือนเป็นเป้าหมายครับแต่ไม่ได้พุชตัวเองมากเกินไปไม่ได้กดดันมากเกินไปใช้ชีวิต นะให้มันพอดีต้องมีความสุขครับทำอะไรก็ตามมันต้องมีความสุขอาจจะมีความเหนื่อยมีแน่นอนฮะเรื่องกดดันมีเข้ามาแน่นอนแต่ถ้าเรา บริหารจัดการเรื่องของความคิดจิตใจตัวเองได้ มันจะไม่เครียดอะไรขนาดนั้น เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสอนกันไม่ได้จริงๆนะผมพูดเนี่ยคุณอาจจะฟังแล้วงงว่าทำยังไงวะผมต้องบอกว่ามันสอนไม่ได้จริงนะฮะคนที่เข้าใจจริงๆด้วยตัวเองเท่านั้นนะถึงจะตกตะกอนเรื่องนี้ได้แล้วก็แบบอืมกูเก็ตแล้ว ผมอาจจะได้แค่พูดให้ฟังถึงสิ่งที่ผมพอจะทำได้แล้วแล้วเป็นแนวทางให้คุณลองเอาเก็บกลับไปคิดต่อว่าไอ้นี่มันทำยังไงของมันวะทำไมมันถึงสามารถที่จะแบบควบคุมบางอย่างในตัวเองแบบนี้ได้ควบคุมจิตใจควบคุมความเครียดควบคุม ปัญหาต่างๆนะฮะพยายาม แบบเนี้ยคือพูดง่ายคือ ผมไม่ได้เก่งที่สุดหรอก ผมไม่ได้แบบเก่งกว่าคนนั้นคนนี้จนจนแบบโอ้โห เป็นยอดมนุษย์ไม่ใช่ แต่ หลายอย่างเราสามารถ control ตัวเราได้เองจริงๆ นะครับ มันเลยทำให้ผมแบบใช้ชีวิตแบบค่อนข้างเบาอะครับ มีปัญหาทุกวันนะชีวิตมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ มีความท้าทายใหม่ๆ มีความยากเกิดขึ้นในชีวิต มีอุปสรรคเข้ามา แต่ผมก็บอกตัวเองเสมอครับว่าเท่านี้เรายังหายใจได้ เรายังมีคนที่รักอยู่รอบตัวเรา เรายังกินอิ่มได้ เรายังนอนหลับสบาย มันโอเคแล้ว เราก็มีแรงไป ไปต่อสู้กับความท้าทายเหล่านั้น แค่นั้นเองครับ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน จริงๆ คาดหวังว่าไม่ใช่ว่ามันจะดีจะสำเร็จใช่ แต่ ก็ไม่คาดหวังจนเกินไป คือ มันจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิด ทำให้เต็มที่ก็พอ เนี่ยผมคิดประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยเจอปัญหาใหญ่ ควบคุมหลายๆอย่างได้ นะครับ ก็ฟังมาไม่รู้ว่างงหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่ผมจะย้ำเสมอเวลาผมมานั่งคุยเรื่องพวกนี้ ผมเน้นเสมอในเรื่องของความคิด เรื่องของจิตใจ เรื่องของการบริหารจัดการในตัวเอง มากกว่าจะพูดเรื่องวิธีทำให้ตัวเองรวย วิธีทำยังไงก็ได้ให้แบบลงทุนแล้วสำเร็จ ไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันมีสอนเยอะแล้วครับ แล้วในกลุ่มที่ผม ที่ผมให้ลิงก์ไว้มันก็มีสอน ฉะนั้นคุณไปเรียนเอาเองได้ แต่ถ้าเราได้มานั่งคุยกันแบบนี้ ได้ได้ดูคลิปแนวคิดแบบนี้ผมอยากพูดถึงวิธีคิดของของตัวเอง แล้วคนรอบข้างที่ผมรู้จักแล้วมันมีประโยชน์มากกว่า อยากเอาแบบเรื่องพวกนี้มาแชร์กันนะครับ ผมไม่ใช่โค้ช ผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะครับ ผมไม่ได้เป็นแบบอาจารย์อะไรแบบนั้น แต่ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งที่สามารถแบ่งปันแล้วก็แชร์กับคุณได้ และถ้าเกิดคุณจะเอาเอาไปปรับใช้และเกิดประโยชน์กับตัวตัวคุณเองได้ ผมก็จะรู้สึกว่า เออ รู้สึกดี รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากับ พวกคุณแล้วล่ะ นะครับ ก็ เราคงฝาก อะไรบางอย่างจารึกไว้บนโลกได้เท่านี้แหละนะ ก็คือผลงานคำพูดเราแนวคิดเราที่เราจะฝากไว้ได้ วันหนึ่งเกิดเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ในอนาคตอีกไม่รู้กี่ปีจากนี้ กี่สิบปีจากนี้ เราก็คงจะจากไปอย่างไม่ต้องเสียดายอะไรก็อะไรเลยนะครับ พอเราได้ทำแล้วเนาะ ก็อยากชวนนะฮะหลายคนอยากมาอยากให้มาแบ่งปันแนวคิดของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีอะไรดีในตัวเองเราเอามาแชร์กันครับ ผมเชื่อว่า ยุคนี้เป็นยุคของการสื่อสารนะยุคของข้อมูลข่าวสาร คนชอบเสพอะไรแบบนี้นะครับ เราผลิตคอนเทนต์ดีๆ ก็ดีกว่า ผลิตคอนเทนต์ขยะขยะเนาะให้คนมาเสพอะไรดีๆบ้าง ดีกว่าไปเสพแต่เรื่องที่มันแย่ๆนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันนะครับ ฝากไว้นะฮะทำ MM นะทำเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ เรียนรู้ศึกษาข้อมูลนะครับ ฝึกฝนให้มากๆนะทำพวกนี้ให้มากครับ ดีกว่าไปทำใจจริงๆนะ โอเค ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ